สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับบอล ผู้จัดการไทรถแห่นะครับ ผมจะมาพูดถึงความรู้สึกหลังจากที่เห็นเวทีสาวน้อยครับ โอ้ ผมอยากให้มาเห็นอีหลี โคตรอลังการครับตอนนี้ เวทีบ่นึกบ่ฝันว่าสิเฮ็ดแบบนี้ครับ เวทีหมอลำ โคตรสุดยอดครับ อลังการแฮง ผมอยากให้มาเห็นบักคักเลย กับตาบักคักเลยตอนนี้ ตอนนี้พี่ๆ กำลังวางระบบไฟอยู่นะครับ ไฟสีขาวๆ ผมให้เห็นได้ส่ำนี้นะครับนี่ เบิ่งไฟที่โผล่ขึ้นมานี่ งามแฮงครับ ผมอยากให้มาเห็นกับตา โคตรอลังการครับ อลังการอีหลี ผมเห็นแล้ว เมื่อกี้ผมย่างไปหน้าเวทีมานะครับ ก็แบบ โอ้ งามแฮง งาม งาม แบบบ่คิดบ่ฝันครับว่าสิคักปานนี้ หมอลำเฮา เบิ่งเปียงครับ โคตรสุดยอด งาม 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 งามหลายครับ เสี่ยอามเพิ่งมาฮอดเมื่อกี้นะครับ นี่ รถเป็นรถพี่ๆ ทีมงาน มันสิติด <laughs> รถเป็นรถพี่ๆ ทีมงาน <laughs> เสี่ยอัด แล้วก็เนี่ยครับ เวทีเพิ่นงามแฮง ผมก็อยากกลับกล้องไปเบิ่ง แต่มันกลับบ่ได้นะครับ เพราะว่าเอาไว้วันที่ 24 นะครับ ค่อยมาดู หรือว่าพี่ๆ คนไหนที่ไม่สามารถเดินทางมาดูได้ ก็สามารถซื้อบัตรได้นะครับ ทางแฟนเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผม ในราคา 149 บาทมั้งครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อลังการแฮงครับ รถแห่ก็สามคัน มีไทรถแห่ แล้วก็มีรถแห่เต้ยสะเดิด รถแห่ลำ เอ้ย ถูกไหมวะ ลำเพลิน ผมไม่แน่ใจ ผมก็จำชื่อรถแห่บ่ได้ แต่ว่ามีรถแห่อยู่สามคันครับ อยากให้มาเห็น งามคักครับ แล้วก็โตเกียวมิวสิกครับ ของไอ้นั่นก็มาร่วมครับ โตเกียวมาเต็มวงเลยนะครับ มาแจมกับสาวน้อย เบิ่งไฟ เบิ่ง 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 นี่อยู่หลังผม ผมอยากให้เบิ่งบักคักครับ งามแฮงอีหลี อันนี้ตอนเนี้ยผม นี่ ผมหันหน้าใส่เวทีครับ แต่ว่าผมหันหลังบ่ได้นะครับ ผมอยากให้เห็นแฮงอีหลีครับ บอกได้เลยว่าอลังการบักคักครับ วันที่ 24 อย่าลืมครับ มาเบิ่งมาม่วนนำกันครับ โคตรอลังการแล้วแบบ อื้อหือ สาวน้อยลำเพลินโชว์ว่าสุดแล้ว สาวน้อยเพชรบ้านแพงสุดกว่าครับ โคตร แล้วก็แบบอลังการอีหลีครับ ผมเห็นแล้วผมยังโอ้ โอ้ โอ้ แล้วโอ้อีกครับ เมื่อกี้ไปหน้าเวทีมาแล้วก็แบบ โอ้โห พี่ๆ เพิ่นตั้งใจกันเฮ็ดผลงานออกมาให้ดีบักคักครับ ตอนนี้เพื่อให้มันทันงานวันที่ 24 ครับ ตอนนี้เสร็จเบิดแล้ว เวทีเสร็จเบิดแล้วครับ แล้วก็อันนี้เสร็จเบิดแล้ว แล้วก็ไฟเห็นอยู่ แล้วก็ โอ้ หลายอย่างครับ เสร็จเบิดแล้ว ตอนนี้ นั่นน่ะ มาแล้ว
พูดให้มันชัดเจน
มาแล้วครับเสี่ยอาร์ม พูดว่าอะไรนะครับ พูดว่าอะไรนะเสี่ย เอ้า <laughs> เสี่ยนะครับ เสี่ยอาร์มกลับมาพอดีครับ เอานะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวมื้ออื่นจั่งใดเดี๋ยวผมอัปเดตให้เบิ่งอีกนะครับ เพราะว่าผมมาเตรียมตัวถ่ายพรีเซนต์เวทีกับเสี่ยเอ็มกับเสี่ยอาร์มแล้วก็พี่เชี่ยวนะครับ ให้บอสโจ ไว้เร็วๆ นี้เดี๋ยวผมอัพให้เบิ่งเรื่อยๆ นะครับผม สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ